สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนข้างบ้านรอบบ้านทั้งหมดนะคะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ รวบรวมทั้งหมดเลยให้ดูเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง มีต้นทุเรียนต้นใหญ่นะคะ มี ผักอ้อม นะคะ มีใบกะเพรา มีต้นกะเพรา นี่มีต้นกะเพรา มีต้นผักหวานป่า นะคะ นี่ ต้นผักหวานป่า อันนี้ต้น กระชายนะคะ บางต้นก็จำไม่ได้เลยนะ อันนี้ต้นกระชาย นี่ต้นกระชาย อันนี้ต้นขมิ้น อันนี้เอื้องไม้นา เป็นดอกไม้ปลูกผสมผสานกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อะโวคาโดที่เพิ่งลงไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง นี่ ติดยอดแล้วนะคะ อันนี้ก็ใบแว่นแก้วหรือใบบัวบก กับผักกูด นี่ผักกูด อันนี้ ทุเรียนอีกต้นหนึ่ง 1 ปีแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นฝรั่งค่ะ มีลูกแล้วด้วย ฝรั่งมีลูกแล้ว ติดลูกแล้ว นี่ มีต้นขจรขึ้นอยู่บนต้นฝรั่งด้วย ต้นวาสนา เนี่ย พื้นที่นิดเดียวนะคะ แต่ปลูกอะไรได้เยอะแยะมากมาย อันนี้เป็น แมงวันทองกัดกิน ผลส้มโอหล่นทิ้งไปหมดเลย เสียหาย เนี่ยค่ะ ส้มโออายุ 7 ปีแล้วนะคะ อันนี้ ต้นมังคุดปลูกได้ 1 ปี 1 เดือนกำลังแตกยอดเลยนะคะ นี่กระบะนี้ แต่ก่อนนี่ปลูกถั่วแล้วรื้อทิ้งแล้วปลูกถั่วใหม่นะคะ เนี่ย ปลูกถั่วกำลัง งอกกำลังแตกใบอ่อนเลย นี่ ปลูกถั่ว แล้วก็ปลูกแตงกวา นี่ปลูกหลายอย่างเลย แต่นี่ดินแห้งๆอยู่เพราะว่าฝนยังไม่ตกลงมา เนี่ย ปลูกผสมผสานกันเหมือนกันค่ะ อันนี้ผักแพรว นี่ผักแพรวนะคะ อันนี้กะเพรา กะเพราจะสอง มันคนละพันธุ์กันกับตัวนี้ เนี่ยกะเพรา มีสองพันธุ์นะคะ นี่ก็ถั่ว อันนี้ มะเขือ นี่กำลังติดดอกติดลูกเลย โหระพา แล้วก็ ใบชะพู ชะพูปลูกเยอะมากตัดทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ นี้ ต้นตะไคร้ปลูกตะไคร้ด้วย อันนี้ก็ ฟักทองนะคะ นี่ฟักทอง เททิ้งแต่มันงอก น่าจะได้กินอยู่นะคะ อันนี้ต้นผักปัง เนี่ยต้นผักปังปลูกผสมผสานค่ะ อันนี้ก็มะเขือค่ะมะเขือก็พื้นที่ ที่จะปลูกมีดินนิดเดียว ก็ได้กินนะคะ ได้กินเรื่อยๆอยู่นะคะนี่ มะเขือ แล้วก็ ต้นทับทิม ทับทิมดกมาก ส้มโอก็ดกเหมือนกัน ส้มโอก็ดกนะคะ แต่ไม่รู้มันเป็นอะไรมีแมงวันทอง มากัดกินด้วย มาเจาะ เนี่ยค่ะ หลายอย่างเลยข้างนอกก็จะเป็นตะลิงปิง ตะลิงปิงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มะกรูดลูกมะกรูดดกมาก นี่ เยอะมากนะคะ นี่พื้นที่นิดเดียว แต่ปลูกได้นะคะ เนี่ยปลูกผสมผสานกันค่ะ กะเพรา เนี่ยค่ะไม่ได้มีดินอะไรเลยหว่านโรยไปเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาเองตามซอก ซอกหินซอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้นประยง ต้นประยงก็เราก็ปลูก กาบหอยไปด้วยเนี่ยสวยๆงามๆ นะคะ เนี่ย นี่เหมือนกัน นี่ไม่ได้มีดินเลยนะ เนี่ยไม่ได้มีดินเลยนะคะเนี่ย หว่านไปให้มันงอกนะคะ นี่อะโวคาโดอีกต้นหนึ่งคือ กินแล้วโยนทิ้งมันงอกขึ้นมานี่ก็เด็ดยอดให้มันแตกละ อยู่กับต้นส้มโอ เนี่ย เนี่ยค่ะ พื้นที่นิดเดียวเองนะคะ ไม่มีดินด้วย เนี่ย ปลูกใบเตยไม่ได้มีดินนะคะเนี่ย ปลูกให้มันขึ้นงอกตามเนี่ย เดี๋ยวมันก็ลงไปในซอกหินซอก ดินไปเองนะคะ ปลูกไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นงอกไปก็ให้มัน เนี่ยค่ะ พื้นที่นิดเดียวเองค่ะ นิดเดียว เราก็จะสรรเอาว่าเราจะปลูกอะไรบ้าง ปลูกทีๆกันค่ะ ปลูกทีๆ เพื่อจะได้ปริมาณของต้นไม้ให้มันเยอะขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ นี่ เอาไว้ไปทอดกับกุ้ง เล็บครุฑ ต้นเล็บครุฑ นะคะ ต้นเล็บครุฑ ใส่แป้งทอดกับกุ้งอร่อย กุ้งฝอยอร่อย นะคะ นี่ต้นวาสนา ใบเหลียงค่ะ ใบเหลียงก็แตก ดินมันน้อยนะ ค่อยๆแตกไปนะคะ ดินมันน้อยนะ อันนี้ก็จะได้ ต้นฟักแฟงขึ้นไปแล้วค่ะ ต้นฟักแฟง เนี่ยค่ะ เอาเม็ดทิ้ง มันก็ขึ้นมาเองเนี่ย เศษอาหารอะไรก็ทิ้งให้มันได้ ปลูกเหมือนบ้านๆค่ะ อยู่แบบบ้านๆนะคะ อันนี้ มะขาม มะขามเปรี้ยว เอาไว้ ต้มยำ บ้านๆ เนี่ย ต้มปลา ปลูกเอาไว้ ยังไม่ถึงปีเลย อันนี้ต้นกระชาย กระชายก็ปลูกเยอะค่ะ ปลูกเต็มไปหมดเลย ก็จะกระจาย นี่ต้นหนึ่งคือ สะเดา นี่สะเดานะคะ สะเดาก็ปลูก พื้นที่นิดเดียวค่ะ ปลูกใกล้ๆกันชิดๆกันหน่อยนะคะ จะได้หลายต้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างก็เราจะไม่ให้มีพื้นที่ว่างเลยนะคะ ทุกจุดเลยนะคะ เราก็จะปลูก ใบชะพูเนี่ยค่ะ ใบชะพูที่ก็โยนไข่เปลือกไข่ลงมา เนี่ยค่ะ เอาไว้ ทิ้งไว้ให้ได้รับโปรตีนจากไข่เปลือกไข่ อันนี้ก็ใบเล็บครุฑอีกค่ะ ปลูกไว้ประดับเพื่อความสวยงามและกินได้ด้วยนะคะ อันนี้มะตูมอาลีค่ะ มะตูมอาลีก็พื้นที่นิดเดียวค่ะ นิดเดียวเนี่ยค่ะ ปลูกทีๆกันเลยเนี่ย ใกล้กันนิดเดียวเองเนี่ย ใกล้ๆกันเนี่ย มะตูมมาเลยก็เด็ดกิน เด็ดจนเนี่ยค่ะ เด็ดเยอะเลยนี่ พอแตกมาก็เด็ดเด็ดกินเด็ดกิน นะคะ นี่ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านก็ปลูกไว้อย่างนี้ค่ะ เนี่ย ปลูกเสียบๆไว้ เนี่ย ก็ปลูกง่ายๆค่ะ ผักหวานบ้าน เนี่ย เอาไว้แกงเห็ด อันนี้ก็ไว้แกงใส่เห็ด นี่ นี่ ผักติ้วไว้แกงใส่เห็ด นี่แตกแล้วค่ะผักติ้วนี่ แกงเห็ด อันนี้ต้นอะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ย ลืมไปแล้วค่ะ ปลูกไว้ เอามาปลูกพร้อมกันกับผักติ้วเลย จำไม่ได้ว่าต้นอะไร อันนี้ฝรั่งค่ะ ปลูกฝรั่ง ฝรั่งก็แตกดีค่ะปีนี้ ดินมาใส่เพิ่มแตกดีเลยเนาะ ผักผลไม้ปลูกรวมๆกันนะคะ พื้นที่เราน้อยแล้วก็จัดสรรให้มัน ผสมผสานเนาะ ให้มันได้ ความสวยงามด้วย ได้กินด้วย เนี่ย เอื้องไม้นา สวยงามมากเนี่ย ดอกของเอื้องไม้นาสวยมากเนี่ย สวยค่ะ สวยเนี่ย ให้ดู สวยมากเลยนะ มองเป็นสีเขียว สีแดง สวยงาม อันนี้ก็ต้นมะกรูดอีกต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ ต้นมะกรูดต้นหนึ่งนะคะ นี่ ต้นมะกรูดข้างใต้ก็อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย พื้นที่นิดเดียว ดินน้อย อันนี้ก็จะเป็น ต้นข่าปลูกข่าไว้ค่ะ ข่าเอ็นก็เอาไม้มาค้ำไว้ผูกไว้เอาเชือกมาผูกไว้นะคะ นี่เอาเชือกผูกไว้ กันมันล้มลงมามันงามมากเลย ข่ามันงามดูโอ้โห มีข่าอยู่สองต้นค่ะสองกอมีข่าสองกอเนาะ ข่าสองกอนะคะ นี่ค่ะ ต้นข่าสองกอเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยปลูกนานแล้วนะคะเนี่ย นี่ปลูกนานแล้วเนี่ยข่า นี่ข่าแดง อันนี้ข่าเหลือง สองกอปลูกนานแล้ว ได้กินตลอดค่ะ ข้างบนก็จะเป็น ต้นยอ ปลูกยอไว้เหมือนกันค่ะปลูกยอ มีไว้ ไม่ค่อยได้กินแต่ก็ดีกว่าไม่มีเวลาจะกินไม่มีนะคะเนี่ยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเนาะ ไม่ต้องซื้อเลยอย่างเงี้ย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่เพิ่งจะรื้อ มันเทศไปเพิ่งจะรื้อเมื่อเช้าได้ประมาณ10 กว่าหัวนะคะ แค่นี้เองนี่ปลูกใหม่ละ รื้อแล้วปลูกใหม่เลยทันทีเลยนะคะ ได้10 กว่าหัวเนาะมันเทศเหลืองมันเทศมันหวานนะคะอันนี้ก็ปลูก ในกระถาง ต้นแมงลักปลูกในกระถางนี่ ในกระถาง อันนี้ขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายก็กินมานานแล้วอันนี้ เริ่มไอ้นี่ละ เริ่มจะเหี่ยวๆแล้ว เริ่มจะแก่แล้ว อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ เอ้ย กุ้ยช่าย ไม่ใช่ขึ้นช่าย กุ้ยช่าย อันนี้ขึ้นช่าย กุ้ยช่ายก็งามนะคะ กุ้ยช่าย นี้ แตงกวา แตงกวาก็คือเก็บลูกกินหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะรื้ออ่ะ เดี๋ยวรื้อออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ ใบหูเสือ กระชาย ปลูกอยู่นี่ด้วยกันเนี่ยค่ะ แล้วก็ผักกูด นี่ เปลือกไข่ก็ใส่ลงไปนะคะ มีหลายอย่าง ขิง ขิงก็มีค่ะ ขิงก็มี นี่ ขิงก็มีนะ หัวขิง แว่นแก้วขึ้นมาอยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ย ด้วยกันเลยนะคะ นี่ พื้นที่เล็กๆนิดเดียวแล้วก็ปลูกได้ค่ะ อันนี้จะเป็นใบแมงลัก แมงลักก็เยอะหน่อย หว่านไว้เยอะเลย อันนี้ก็ต้นกระเจี๊ยบนะคะ ต้นกระเจี๊ยบนะคะ ต้นกระเจี๊ยบกำลังเป็นดอก แต่ว่ากินมาเยอะละ นานละ ต้นเริ่มสูงเริ่มแก่ละ อันนี้ต้นยังไม่ออกดอกเลย อันนี้อัญชัน อัญชันยังไม่ออกดอก อันนี้กะเพราผสมผสาน ขิง นี่ขิง นี่ก็ขิง ขิงค่ะ ขิง นี่กระชาย นี่ค่ะ กระชาย อันนี้ก็กะเพรา เอ้ย ใบแมงลัก ใบแมงลักเนี่ยเพิ่งเด็ด เด็ด เด็ดบ่อยมาก โน่นต้นหนึ่ง มะเขือ น่ะ อันนี้ชมจันทร์ ดอกชมจันทร์ค่ะ ชมจันทร์เนี่ย นี่ชมจันทร์ ชมจันทร์ อันนี้ชมจันทร์นะ ทำค้างให้ชมจันทร์ขึ้น เนี่ยค่ะ นี่ใบโหระพา หว่านมาก็หว่านอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย ปนกันอยู่ในเนี้ยค่ะ ในกระบะเดียวกันเนี่ย อันนี้ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ก็ขาดไม่ได้นะ ตะไคร้ต้องมีนะคะ อันนี้ ผักแพรว นี่ผักแพรวค่ะ ผักแพรว อันนี้ว่านหางจระเข้ใหญ่เอาไว้ทำน้ำว่านหางจระเข้ นี่ค่ะ พื้นที่เล็กๆแต่ทำได้นะคะ ปลูกได้นะ อันนี้ใบเลื่อยนะคะ นี่ใบเลื่อยเต็มเลย เอามาหว่านนะคะใบเลื่อยใบเลื่อย เต็มเลย เต็มล้อยางรถยนต์เลย อันนี้ผักปลังหรือปลังกำลังแตกเนี่ย ทำค้างไว้ให้แล้วผักปลัง ใบโหระพา ผสมผสานค่ะเยอะแยะเลย อันนี้จะเป็น ต้น พริกไทยพริกไทยพริกไทยกำลังออกช่อ พริกไทยกำลังออกช่อเลยค่ะนี่ พริกไทย ตรงใต้ของพริกไทยเราก็จะปลูก หูเสือ พื้นที่ไม่ได้ว่างนะคะ พื้นที่ไม่ได้ว่างนะต้องปลูก อย่าให้พื้นที่ว่าง ข้างบนข้างใต้เราจะปลูกอะไรเห็นไหม อันนี้ก็เป็น มะเขือค่ะมะเขือ เริ่มงามเหมือนกันค่ะอันนี้ก็พริกค่ะนี่พริก อันนี้ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ดินเพิ่งเอาดินมาใส่นะคะดินมาใส่เพิ่มใหม่ หน่อไม้ฝรั่งนั่นกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ กำลัง นี่ค่ะ กำลังเป็นหน่อขึ้นมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นพริกค่ะเป็นพริกเนาะ โอ้โห พริกกระโดนนี่คลุมไปแล้วเรียบร้อย มะระขี้นก เนี่ย พริกนะคะพริก มีเม็ดแล้วด้วยแต่แดงๆนี่ ยังไม่ได้เก็บเลย โดนมะระขี้นก คลองไปแล้วดูคลุมไปหมดเลย ยังไม่ดึงออกเลยค่ะเนี่ย ดู มะระขี้นกก็มีประโยชน์นะข้างใต้ก็จะเป็นใบเลื่อยนะคะใบเลื่อย ใบเลื่อย มีมิ้นท์ด้วยนี่มิ้นท์ นะคะ แล้วก็จิงจุ้งชายนู่นจิงจุ้งชาย นี่หน่อไม้ฝรั่ง นี่หน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ค่ะ ปลูกในกระถางก็ได้กินนะคะอันนี้แก้วมังกร ต้นแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรสีแดงนะคะนี่ และนี้ก็จะเป็น แตงกวาด้วยมีแตงกวายังไม่หมดเลยนี่แตงกวา เริ่มจะ แก่แล้วต้นแตงกวา แตงกวาก็ห้อย ห้อยอยู่กับแก้วมังกร นะคะข้างใต้ก็จะมีพริกด้วย แห้งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ฝนทิ้งช่วงไป2-3 วัน นี่นะคะ นี่แตงกวาอยู่ข้างใต้นะคะนี่แตงกวา นี่แตงกวาค่ะ ยังพอได้กินอยู่ นะคะ อันนี้ก็คือเด็ดไปแล้วเรียบร้อยก็คือ ชะอม นะคะนี่ชะอมชะอมก็ปลูกนะคะในล้อรถนี่เองเนี่ย ปลูกในล้อรถนะคะ เนี่ยชะอมปลูกชะอมไว้4 ต้นนะคะ นี่ค่ะชะอม เป็นชะอม มีชะอมชะอมกับ ผักหวานบ้านอยู่ด้วยกันนะคะ นี่ก็คือ ตะไคร้อีกต้นหนึ่ง นะตะไคร้ต้นหนึ่งนี่ นี่ผักหวานเพิ่งเพาะเมล็ดไว้นะคะ8 ถุง แต่งอก7 ถุงนะคะนี่ผักหวาน นี่ ไม้ประดับ ไม้ประดับสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ เยอะเลย นี่ ค่ะด้านนี้ก็มี นี่ก็มีนะคะ นี่ เฮริโคเนีย สวยๆอันนี้ก็มะยงชิด มะยงชิดโดนเบียดแล้ว เนี่ยดินก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยโตอันนี้ก็ปีนนะแต่ต้นนิดเดียว เทียนทอง เอ้ยหงอนไก่หงอนไก่ไม่ใช่เทียนทองเขาเรียกว่าอะไรกันก็ไม่รู้ หลายอย่างค่ะปลูกหลายอย่างมากเลยนี้ ต้นชมพู่นะคะ ชมพู่อ๋อนี่ชมพู่นะ ต้นชมพู่ ข้างใต้ก็ต้นชมพู่ไม่ให้มีพื้นที่ไม่ให้มีพื้นที่ว่างก็จะปลูก watercress นะคะนี่ค่ะ watercress ประโยชน์เยอะนะคะ เนี่ยค่ะหว่านไปค่ะไม่มีพื้นที่ก็หว่านให้มันลงในร่องหินเนี่ย ในซอกเนี่ยมันก็ได้กินนะคะเนี่ย อันนี้ก็ อะไรอะผักชยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้อยหน่านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ป่าหางยูงสวยๆอันนี้ผักก้านจองก็ได้กินเรื่อยๆนะคะ ผักก้านจองเนี่ย ก็คือว่า ไอ้ต้นเล็กๆนี่ได้มาจากอันนี้นะคะต้นเล็กๆเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยต้นเล็กๆพวกเนี้ยได้มาจากอันเนี้ยที่มันจะงอกออกมา ที่มันจะเป็นใบเนี่ยเป็นใบแบบเนี้ย เนี่ยเป็นใบแบบเนี้ยเนี่ย พอใบมันโตเราก็เด็ดช่วงใบเนี่ยออกมา ที่มันมีรากเนี่ยเด็ดช่วงใบที่มันมีรากอันนี้เอามาทิ่มในเนี้ยเอามาทิ่มในน้ำเนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบเนี้ยเนี่ย ก็จะได้เป็นแบบเนี้ยค่ะนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยนะคะ นี่ค่ะ หมดแล้วค่ะความสวยงามรอบบ้านเนาะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะที่ให้ดูก็คือเนี่ย50 ตารางวา จัดสรรปลูกต้นไม้ ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกผักไว้กินได้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย มีผลไม้มีผักไว้กินในบ้านนะคะ เนี่ย ยุคเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้อง รู้จักปลูก รู้จักทำรู้จัก หาอะไรมาปลูกไว้นะคะ ไว้เป็น เราจะได้ไม่ต้องออกจากบ้านไปซื้อผักผลไม้นอกบ้าน นะคะ เนี่ยค่ะ ชม นิดนึง ส้มโอทับทิมสยามปลูกที่จังหวัดนนท์นะคะ มีแค่นี้นะคะเดี๋ยว มีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ต้นถั่วมันโตก่อนเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูก่อนนะคะว่า ออกฝักแล้วยังไงนะคะ แล้วปลูกอะไรไปบ้างนะคะนี่ค่ะ เนี่ยอัปเดตให้ดูเนี่ยปลูกต้นทีๆเองใกล้ๆกันเองนะชิดๆกันเนี่ย ชิดๆกันเอง เนี่ยค่ะเนี่ยฝรั่งก็ได้กินนะได้กินตลอดเลยวันนี้จะห่อฝรั่งนะคะเนี่ย ต้นไม่ห่างไม่ถี่กันไม่ห่างกันนะคะ ต้นทีๆเพราะเราไม่มีพื้นที่เราก็จะสรร พื้นที่แคบๆของเราเนี่ย ในการปลูกรอดูอะโวคาโดนะคะกับ ต้นทุเรียนนะคะนี่ ดูค่ะเนี่ย ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ